สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดต มาดูพลังงานของเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้มีพลังงานของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ ธีมไพ่ทางฝั่งคุณเนาะ boundaries นะคะ new love เนาะ แล้วก็ be honest นะคะ นี่แหละ มีพลังงานของความรัก ความรักครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ แต่ดูเหมือนว่าพลังงานทางฝั่งคุณอาจจะสร้างป้อมปราการ <laughs> สร้างเกราะ สร้างขอบเขตขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เหมือนอาจจะดูยากนิดนึงที่จะให้เปิดใจ ให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าให้เขาเข้ามาใกล้ชิดกับหัวใจหรือความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกของคุณก็ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นพูดคุยสื่อสาร มาดูไพ่ในอดีตกันก่อนดีกว่า ไพ่ The Wheel นะคะ บางคนมีเหมือนไปเจอกับประสบการณ์บางอย่างที่ไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ครั้งหนึ่งที่ดูจะใช่มากๆ ดูจะ perfect มากๆ แต่ว่าเป็นพลังงานที่เหมือนตอนอยู่ด้วยกันอาจจะได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่าได้มองเห็นอนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างจริงจังนะคะ จุดหนึ่งมันอาจจะพังลงเนาะ มันอาจจะเป็นพลังงานของคู่กรรมนะคะ ถึงจุดหนึ่งภาพที่วาดฝันเอาไว้ว่าจะสมบูรณ์แบบเนี่ยอาจจะพังลง ไพ่ในอดีตนะคะทำให้อาจจะเป็นการยากที่จะกลับมาเชื่อมั่น หรือว่าเชื่อใจในความรักความสัมพันธ์ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง บางคนเนี่ยเห็นไหม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณมีมุมมองความรักที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะเชื่อใจใครได้ยากขึ้น ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก Justice ไพ่ของชาวราศีตุลแต่ว่ากับพลังงานคนใหม่คนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะเขาเป็นคนดีอ่ะทุกคน <laughs> Justice ไพ่ใบนี้ Heart to Heart Conversations นะคะ ไพ่ Honest ไพ่ Be Honest มีพลังงานที่ไพ่อยากให้คุณเปิดใจคุยกับเขาดูก่อนนะคะ พลังงานของคนคนนี้ถ้าเกิดว่าได้เปิดใจคุยกันแล้ว ถ้าได้เริ่มต้นคุยกันแล้ว คุณจะเห็นลึกภายในจิตใจของเขาเลย เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร โปร่งใสอะค่ะ เขาพูดอะไรเขาก็หมายความว่าแบบนั้นนะคะ แต่จากประสบการณ์ที่เจอมาก็อาจจะกลัวนิดนึงคำพูดของเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อได้ 100% หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาก็ดูเป็นภาพที่ดูมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะเหมือนประสบความสำเร็จกับสิ่งที่วาดฝันร่วมกันเอาไว้กับคนในอดีตนะเนาะทำให้คุณเหมือนบางคน สร้าง boundaries ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ ความรู้สึกหรือความเชื่อ ของคุณได้ง่ายๆ ไพ่ What to expect นะคะ เป็นไพ่ ราชินีถือไม้ พลังงานของคุณกับคนคนนี้มีความ เหมือนกันบางอย่าง บางคนเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองนะคะ พูดอะไรออกไป ก็จะต้องทำให้ได้อย่างที่พูดออกไปอะค่ะ ราชาถือไม้ ราชินีถือไม้ จะต้องทำให้ได้ให้เห็นผล เหมือน อ๋อ นี่ไง เป็นพลังงานไพ่ตรงนี้นะคะ ไพ่ทางฝั่งเขา integrity reverence แล้วก็ service มีพลังงานของเหมือน ความซื่อสัตย์หรือว่าเป็นพลังงานที่ให้เกียรติ ให้มีความน่าเคารพนับถือ นะคะ เป็นพลังงานของคนทั้งคู่นะคะ ที่ ไม่ยอมให้คำพูดของตัวเองหลุดลอยออกไปโดยไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้จริงหรือเปล่า นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ให้เกียรติตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติคนที่ กำลังดีลอยู่ด้วยนะคะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่ เด็กถือไม้ คุณจะได้เห็นมุมมองใหม่อะค่ะ จากคนคนนี้ จากพลังงานของคนคนนี้ ถึงแม้ว่าในช่วงแรก boundaries เนี่ยมันเหมือนขอบเขต มันไม่ถึงขั้นเป็นกำแพงขึ้นมานะคะ เมย์รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จะเป็นเรื่องยากอะไรที่ ในที่สุดคุณจะกลับมาเชื่อใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่เด็กถือดาบนะคะ คุณจะมองเห็นพลังงานบางอย่าง จากตัวเขาความมุ่งมั่นที่เขามีนะคะ ความซื่อสัตย์ความไม่รู้สึกมันเป็นความ ซื่อตรงของเขา พลังงานไพ่คนนี้จากไพ่6ดาบไปเนี่ย เขาซื่อตรงเขาไม่มีเล่ห์เหลี่ยม กับคำพูดกับแววตา ที่ออกมาที่สื่อออกมาค่ะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะใช้เวลาเยอะกว่า ความสัมพันธ์ที่คุณผ่านมานิดนึงกับการที่จะให้คุณเปิดใจกับคนคนนี้นะคะ แต่ว่า ไม่ได้นานขนาดนั้น ในอดีตคุณอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ เชื่อใจ เชื่อมั่นในพลังงานของตัวเอง เชื่อมั่นว่าถ้าเราทำดี คนที่เขาอยู่ข้างๆเราก็คงจะไม่เลือกที่จะทำร้ายเราหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่พอไปเจอกับพลังงานที่บางคนอาจจะเจอกับพลังงานของคู่กรรม นะคะ จนทำให้ ความเชื่อมั่นตรงนั้นถดถอยไปกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วจะทำให้คุณรู้สึก มั่นใจในตัวเอง มั่นใจที่จะเป็นพลังงานของตัวเองเป็นตัวของตัวเอง ทำให้คุณเชื่อมั่นนะคะ เขาจะสม่ำเสมอนะคะ ให้เกียรติคุณ ให้เกียรติความเป็นคุณ จนพลังงานเดิมๆของคุณเนี่ยกลับมา พลังงานของคนที่เชื่อมั่นในการทำความดี ทำสิ่งดีๆ แล้วจะได้สิ่งดีๆกลับมาอะไรประมาณนี้เนาะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่สามดาบนะคะ เขาจะพยายามอย่างขีดสุดเลยนะคะ ที่จะไม่ให้คุณบอบช้ำ ยิ่งถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าในอดีตคุณเคยมีบาดแผลมาเนี่ย เขาจะยิ่งระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหรือว่าการกระทำที่จะส่งผลให้คุณ สร้างกำแพงจากที่เป็นแค่ขอบเขตที่คุณตั้งเอาไว้กลายเป็นกำแพงสูงขึ้นนะคะ เขาจะระมัดระวังมากๆเลยพลังงานคนนี้กับความรู้สึกของคุณนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน เขาจะทำให้คุณเชื่อมั่นในความรักอีกครั้งหนึ่ง เขาพยายามที่จะ ก้าวข้าม ความรู้สึกที่เหมือนบางคนหมดความศรัทธาในเรื่องของความรักไปแล้ว หรือว่ากลัวที่จะกลับมามีความเชื่อมั่นกับความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานของเขาจะ ทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเชื่อมั่นกับความรักเหมือนเดิม โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นคือการค่อยๆสร้าง ความเชื่อมั่นของคุณกลับมา เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าในอดีตคุณเจออะไรมา แต่ตัวตนของเขาอะค่ะ จะเป็นพลังงานของคนที่สม่ำเสมอ จนทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึก ไม่ทำให้ใจคุณไม่สงบนิ่งนะคะ โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่านั่นคือการเยียวยารักษาความรู้สึกของคุณอยู่ กับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Destined แล้วก็ Release นะคะ เป็นพลังงานที่โชคชะตากำหนดไว้แล้วว่าคนคนนี้จะต้องเข้ามาปลดปล่อยพลังงานลบๆที่คุณประสบมา จากประสบการณ์ในอดีตออกไปนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Trust Patience Sensuality นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ก็แหละ จะสร้างความเชื่อมั่นของคุณกลับมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยพลังงานความอดทนหรือว่าความใจเย็นของเขา ความ มีจิตใจที่นิ่งสงบของเขามีความเข้าอกเข้าใจ จะเป็นการสร้างเหมือนสร้าง trust ของคุณให้กลับมาได้โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ มาดูพลังงานไพ่ทาโร่ของเขาไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ เป็นคนที่โชคชะตากำหนดให้เข้ามาในชีวิตคุณให้เข้ามาสร้างสมดุลให้กับความรู้สึกของคุณที่ มีต่อตัวคุณเอง แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะบางคนโดนทำร้ายมาจน ไม่มั่นใจในพลังงานของตัวเองอีกแล้วว่าจะ สามารถทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นได้หรือเปล่าในเมื่อณวันนั้นพยายามจนถึงขีดสุดแล้วแต่มันก็ไม่เกิดผลอะไรประมาณนี้เนาะ แต่คนคนนี้เขาจะเข้ามายืนหยัดอยู่ข้างๆคุณ จนกว่าจะเห็นผลสำเร็จนะคะ จนกว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีจริงๆของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะให้ในอดีต ดูเหมือนพลังงานของคนคนนี้ก็อาจจะได้รับบาดแผลมา เหมือนกัน หนึ่งเหรียญแต่เขา เหมือนบางคนเขาฟื้นฟูได้แล้วนะคะ ในเรื่องราวของความเจ็บปวดที่ได้รับมาจากความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะผ่านมาเนิ่นนานแล้ว บาดแผลที่เขาได้รับมาทำให้เหมือนเขา มีความคิดที่เหมือนตกผลึกตกตะกอนนะคะตกตะกอนความคิดของตัวเอง สามารถเข้าใจกับสถานการณ์ต่างๆที่เป็นไปที่เป็นมา ได้ดีนะคะ ไพ่สภาพแวดล้อมเป็นไพ่9เหรียญไพ่ The Star ไพ่1ดาบนะคะโอ้ มีพลังงานที่จริงๆแล้วเขามองเห็นคุณค่าของคุณเยอะมากๆนะคะพลังงานของคนคนนี้เขามองเห็น ตัวตน จิตใจที่บริสุทธิ์ของคุณนะคะไพ่ The Star ไพ่1ดาบแล้วเขาอยากให้คุณเห็นพลังงานตรงนั้นของคุณ เขาเห็นคุณค่าของคุณโดยที่ เขาจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองในด้านนี้โดยที่เขาไม่รู้ ว่านั่นคือการทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับพลังงานของคุณเอง ที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะเขาแค่แสดงให้คุณเห็นถึงการให้เกียรติการเคารพ ความซื่อสัตย์ที่เขามีให้คุณอย่างสม่ำเสมอ จะเป็นการที่เขาแสดงออกโดยทำให้คุณรู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเองว่าคุณมีค่าพอที่เขาจะต้องให้เกียรติคุณ ในฐานะคนรักของเขา ให้คุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณเหมาะสมและคู่ควรจะอยู่อะค่ะ ไพ่ ไพ่ความคาดหวังของเขาได้ไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ของชาวราศีกรกฎ เขาอยากเห็นจุดที่ คุณกับเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ เข้าใจตรงกัน เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่มีอะไรที่จะต้องรีรอ เหมือนเป็นพลังงานที่รอพลังงานของคุณ ให้ กลับมามีความเชื่อมั่น ในตัวเองที่ว่าคุณจะเป็นคนรักที่ดีได้ หรือว่าจะเป็นพลังงานของคนที่จะไม่ผิดหวัง และกล้าที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าพร้อมกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า พุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ราชาถือดาบ เขาจะชัดเจนอะ กับสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาคิดแล้วพูดออกมา แล้วเขาก็ปฏิบัติให้คุณเห็นจริงๆด้วยนะคะ กับความรู้สึกที่เขามี ความคิดความรู้สึกกับคำพูด หรือว่าวิธีปฏิบัติกับคุณ ตรงกันหมดเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้ตรงกันหมดเลย อย่างที่แม่บอกมีพลังงานของคนที่ โปร่งใสมากๆนะคะ น่าเชื่อถือมากๆ ไพ่อุปสรรคปัญหา เป็นไพ่เก้าดาบ บางคนผ่านเรื่องราวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาหลากหลายรูปแบบ นะคะทำให้เขามองเห็นโลกในหลายๆมุม ทำให้พลังงานของคนคนนี้มีความเข้าอกเข้าใจคุณสูงมากๆ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้อง รับรู้มาก่อนก็ได้ว่าคุณผ่านเรื่องราวอะไรมานะคะ แต่ว่าเขาเข้าใจโลกในตัวเอง ในตัวของเขาเองอะค่ะ เขาเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีอยู่แล้ว นะคะ พื้นฐานดวงเป็นเด็กถือถ้วย มีพลังงานที่เขาอาจจะเข้ามาจีบคุณก่อนเองนะคะ หรือว่าเนี่ยแหละเป็นพลังงานของ New Love การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดูจะสานต่อไปเป็นความมั่นคงที่ดีนะคะ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ เขามีพลังงานของคนที่มีความพึงพอใจ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองสูงมากนะคะ แล้วเป็นคนที่พอเขาเห็นคุณค่าของตัวเองอะค่ะ วิธีที่เขาปฏิบัติกับผู้อื่นกับคนรอบข้างเป็นพลังงานของคนที่ให้เกียรติผู้อื่น เพราะว่าเขาให้เกียรติตัวเองอะค่ะ เขาจะไม่ทำสิ่งไม่ดีThe Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง มีความรับผิดชอบ พูดจริงทำจริงนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆ คือไพ่ The Magician นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เก่งมากๆเลย ดูคิดได้นะคะ คิดได้กับหลายๆเรื่อง ดูผ่านประสบการณ์ชีวิตมา เรื่องราวที่ผ่านมา ที่เขาผ่านมาทั้งหมดอาจจะมีทั้งดีและไม่ดี มีสิ่งที่เขาทำ ผิดพลาดไป แต่ว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ทำให้เขาเติบโตและมีสติกับชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนเป็นประสบการณ์ที่เขาเก็บเกี่ยวมา เป็นประสบการณ์ที่มันดู หนักแน่น เป็นผลดี เป็นผลจริง เป็นผลที่ solid นะคะ ไพ่สรุป เขาเป็นคนที่มีคุณภาพหนึ่งเหรียญเขาเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณ เหมือนเขาจะมองคุณเป็นเด็ก เขาจะเอ็นดูคุณนะคะ เขาจะมีความเข้าอกเข้าใจแบบเต็มเปี่ยมเต็มล้นเลยนะคะ น่ารักมากๆ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Soulmate ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย